นี้เนี่ย
อืม
นี่28 กุมภาพันธ์ 2551
วันนั้นภาพนี้อยู่ที่หน้าหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ
นี่ที่สุวรรณภูมิ
ใช่ค่ะ
นะฮะย้อนไป 49 คุณทักษิณตอนนั้นออกไปประชุมที่ต่างประเทศแล้วก็ถูกบิ๊กบังคมช.
ค่ะ
พลเอกสนธิบุญยรัตกลิน
รัฐประหาร
ก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย
ค่ะ
ถูกตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเรื่องของคดีต่างๆโดยคตส.ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมาเลือกตั้งเมื่อปี 50 พรรคพลังประชาชนหลังจากไทยรักไทยถูกยุบ
อ่ะ ค่ะ
มาเป็นพลังประชาชน
ค่ะ
ชนะการเลือกตั้ง
อืม
คุณสมัครสุนทรเวชได้เป็นนายก
ค่ะ
คุณทักษิณตัดสินใจบอกขอกลับมาสู้คดี
ใช่ค่ะ
นี่แล้วก็กลับมานี่แหละ28 กุมภาพันธ์ 2551
ก็เกิดเป็นภาพนี้ขึ้น
ก็คดีก็เดินไป
ค่ะ
จนกระทั่งศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ตัดสิน
ใกล้ถึงวันตัดสิน
อืม
คุณทักษิณช่วงกรกฎานะ
ค่ะ
ปี 51 นั่นแหละ ขออนุญาตศาลออกไปดูโอลิมปิกที่ปักกิ่งของจีน
ไปดูกีฬา
มีเวลาออกไปแล้วเดี๋ยวจะกลับมาแต่สุดท้ายไม่ได้กลับมาอีกเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
จนกระทั่งผ่านมาถึงวันนี้นะฮะท่านผู้ชมครับพร้อมกับคดีที่เป็นที่สิ้นสุดและศาลพิพากษาตัดสินจำคุกไปแล้ว
3 คดีด้วยกัน
3 คดีโทษจำคุก10 ปีแต่มีนับซ้อนกันด้วยก็เลยติดรวม8
ใช่ค่ะ
ปี
ค่ะ
นี่ฮะวันนี้ 22 สิงหาคม 2566 คุณทักษิณกลับมาจริงๆ
มาค่ะ หักปากกา คุณชูวิทย์
คือหลายคนบอกไม่เชื่อตราบใดที่ไม่เห็นคุณทักษิณเหยียบแผ่นดินประเทศไทย
เออ
และวันนี้มาจริงๆ
มาจริงๆ มาให้เห็นเป็นตัวเป็นๆ ได้พูดคุยโบกมือทักทายแฟนคลับแกนนำเพื่อไทยด้วย
ตอนเห็นคลิปขึ้นเครื่องจากสิงคโปร์บางคนยังบอกไม่เชื่อเลย
บินไปที่อื่นหรือเปล่า บางคนยังแซวอยู่เลยนะ
แล้วก็มาจริงๆนะฮะเอาดูภาพบรรยากาศตรงนี้หน่อยนะครับที่ท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับ
พี่หลบเสานิดนึงค่ะพี่คะขอเสานิดนึงขอบพระคุณค่ะ
ลบ
พี่คะ พี่คะ
นี่คือ อีกหนึ่งนาทีประวัติศาสตร์การเมืองไทยนะครับคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ออกมาปรากฏตัวบนผืนแผ่นดินไทย อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ในรอบเกือบ 20 ปีนะครับก็มีครอบครัวนะฮะที่เข้าไปต้อนรับตั้งแต่ด้านในก่อนจะออกมาที่หน้าอาคารผู้โดยสารอากาศยานส่วนบุคคลของ MJet 9:25 น.วันนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็อยู่ในพื้นที่ของท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับนี่คุณทักษิณชินวัตรนะครับ ปัจจุบันอายุ 74 ปี
ใช่ค่ะ
นี่โบกไม้โบกมือนะฮะให้กับคนที่มารอให้กำลังใจ
ก็ ถือว่าดูแข็งแรงนะคะสำหรับคนอายุ 74เนี่ยเห็นไหม คือดูหน้าตาอิ่มเอิบยิ้มแย้มมีความสุขแหละได้กลับบ้านยังไงก็ต้องมีความสุขแน่ๆอยู่แล้วเนี่ยค่ะ
ดูภายนอกดูแข็งแรง
เดินดูแข็งแรงมั่นคงมากเลยเนี่ยเห็นไหม
แต่ไปตรวจร่างกายแล้วโรคเยอะอยู่เหมือนกันนะ
เขาบอกโรคเยอะมากเยอะจนงงเลยอะค่ะ
นี่คือสิ่งที่คุณทักษิณ ได้ทำเป็นสิ่งแรกนะฮะตอนที่ออกมาด้านนอกนะครับท่านผู้ชมครับ เข้าไปถวายบังคม ที่หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 10นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ได้กราบ ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
บอกว่า15 ปีก่อนกราบแผ่นดิน
ครับ
มาวันนี้กราบพระเจ้าแผ่นดิน
ครับ ก่อนหน้านี้นะครับคุณทักษิณออกเดินทางจากสิงคโปร์ด้วยเครื่องบินส่วนตัวนะครับท่านผู้ชมครับ มาถึงสนามบินดอนเมืองในกรุงเทพของประเทศไทยเนี่ยเวลา 9 นาฬิกานะฮะ ตอนที่แตะพื้นสนามบินนะ
ค่ะ
ก่อนจะออกมาด้านหน้าในเวลา 9:25 น.นะครับ ผ่านขั้นตอนของตรวจคนเข้าเมืองตม.ต่างๆนะครับด้านนอกก็มีบรรดาสมาชิกพรรคเพื่อไทยนะครับมีนักการเมือง หรือคุณวราวุฒิศิลปอาชาจากชาติไทยพัฒนาก็ไปต้อนรับนะ
ค่ะ
มีบรรดากลุ่มคนเสื้อแดงนะครับ หรือว่าครอบครัวที่มาให้กำลังใจกันคุณทักษิณก็เข้าไปจับไม้จับมือตรงนี้นะฮะ
นี่ค่ะ
ช่วงสั้นๆตรงนี้นะ
ก็เป็นจังหวะทักทายนี่แต่ว่าเห็นไหมตำรวจเขาก็บอกว่าไม่ได้นะ
เพราะว่าก็ในฐานะ
ใช่ค่ะ
แล้วเข้ามาก็ต้องมีขบวนการขั้นตอนในการขังในเรือนจำอีก
ถูกต้อง
แต่ใบหน้าสีหน้าก็ดูยิ้มแย้มนะครับมีความสุขนะครับ
ดูไม่เครียดอะค่ะ
คุณพานทองแท้นะคุณโอ๊คพานทองแท้